สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนลง Windows นะคะ ก็ไปที่ Google นะคะ แล้วก็ Search ไปที่มี Media นะคะ Media Tool นะคะ แล้วก็เข้าเว็บเพจแรกเลยนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ จะขึ้นแบบนี้ก็ให้กดที่ดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีนะคะ แต่ว่าให้เรานะคะเสียบ Flash drive ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอา Windows ลง Flash drive นะคะ จะเป็น Flash drive ตัวไหนก็ได้นะคะ แต่ว่า กิกต้องเยอะนิดนึงนะคะ ขออนุญาตเสียบ Flash drive สักครู่ค่ะ โอเค Flash drive เข้ามาแล้วนะคะ ดูที่ ตรงนี้ได้เลย อาจจะขึ้น Flash drive แล้วนะคะ โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีค่ะ เซฟบนเดสก์ท็อปนะคะ แล้วก็เซฟ แล้วก็รอโหลดสักครู่ค่ะ เปิดไฟล์ขึ้นมา อันนี้เราโหลดไปแล้วมันก็จะเร็วนิดนึงนะคะ พอโหลดได้แล้วนะคะ มันก็จะเปิด Open มาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เน็ตช้านิดนึง พอขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็ให้กด accept นะคะ ตรงนี้ แล้วก็รอสักครู่เหมือนเดิม พอขึ้นมาอย่างนี้นะคะ คือ เขาถามแล้วว่า อันบนก็จะเป็น อัปเกรด this PC now นะคะ ก็จะคือลง Windows ใน PC หรือโน้ตบุ๊กของเรา คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แต่ว่าเราจะลงที่ Flash drive นะคะ หรือว่า USB Flash นะคะ พอกดคลิกอันนี้แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็น language นะคะ แล้วก็ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาภาษาอะไร แต่ว่าโดยปกติแล้ว Windows ต้องลงภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า เวลาลงภาษาไทยเราใช้โปรแกรม ต่างๆ มันจะ มีปัญหานะคะ ตัวนี้เราก็เอาเป็น 64 บิตเท่านี้ก็พอนะคะ โอเค แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะให้เลือกระหว่าง Flash drive หรือว่า iOS นะคะ แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยใช้ iOS กันแล้ว จะใช้ Flash drive กันแล้วนะคะ ก็กด next ไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะโหลดลง drive ของ Flash drive นะคะ โอเคค่ะ ก็รอโหลดสักครู่นะคะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดที่ finish ได้เลยนะคะ แล้วใน Flash drive เรานะคะ ก็จะมีไฟล์แบบนี้ทั้งหมดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ